หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า กองกำลังนเรศวร โดยกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์สี่ ออกลาดตระเวนเพื่อป้องปรามและสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่ตามแนวชายแดนแม่น้ำเมย บริเวณบ้านตาละออกกาหมู่ที่ หก ตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก พบกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ ห้าถึงหก คน กำลังนำรถยนต์กระบะขึ้นบนเรือหางยาว ที่นำมาต่อกันเป็นแพจำนวนสามลำค่ะ เมื่อกลุ่มชายฉกรรจ์ดังกล่าวเห็นเจ้าหน้าที่ทหารพรานจึงได้อาศัยความมืดว่ายน้ำหลบหนีข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ทางทหารชุดลาดตระเวนจึงเข้าตรวจสอบ พบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจำนวนหนึ่งคัน ที่กำลังขนย้ายลงเรือที่ถูกดัดแปลงเป็นแพ คาดว่ารถยนต์คันดังกล่าวน่าจะเป็นรถที่ถูกโจรกรรม เพื่อส่งไปขายยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ทางทหารชุดลาดตระเวนจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ศุลกากรและเจ้าหน้าที่ตำรวจมารับมอบรถยนต์กระบะ เพื่อตรวจสอบและขยายผลติดตามหาเจ้าของรถต่อไป พร้อมทั้งได้ตรวจยึดเรือหางยาวทั้งสามลำไว้เป็นของกลาง เพื่อติดตามกลุ่มผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป